ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราก็ จะไปออกทริปกันนะครับ ครอบครัวครูแว่นดำนะครับ ที่จังหวัดพัทลุง ก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะแวะไปซื้อของเพิ่มเติมนะครับที่ เทสโก้โลตัส นะครับ ตอนนี้เราก็ <laughs> มาอยู่ในรถแล้วนะครับ อ่าน้องทำไมครับ สวัสดีครับก่อนเร็วน้องทำไม
เฮ้ยน้อง ถ่ายคลิปสวัสดีครับ
สวัสดีครับนะครับนี่คนขับของเรานะครับ คุณแม่มะปางนะครับ
มันพับเป็นสี่เหลี่ยมเล็กๆ
อ่ะอะไรลูก โอ้เอาของเล่นมาด้วย
พับเป็นสี่เหลี่ยมเล็ก
นะครับ แล้วก็นี่น้องอัญญานะครับ น้องอัญญานะครับ แล้วก็มี พี่ทีนะครับ อ่าแล้วก็
หัวเหลือง
มีพี่ทีนะครับ แล้วก็พี่ถามนะครับ
กล้องโฟกัสแต่หน้าน้องทาม
เพราะอะไรครับเพราะอะไรครับ
เพราะเพราะเพราะกล้องเห็นคนหล่อไม่ได้โฟกัส
โอ้โห
นะครับ ตอนนี้ <laughs> ก็แวะซื้อของนะครับ ที่ห้างเทสโก้โลตัสเสร็จแล้วนะครับ ซื้อของสดนะครับ แล้วก็ ตอนนี้นะครับเราก็เตรียมพร้อมจะเดินทางต่อนะครับ ที่จังหวัดพัทลุงนะครับอำเภอ ป่าพยอมนะครับ ที่ที่เราจะไปก็คือ อ่าบ้านธารารินนะครับผม อ่ารถออกแล้วครับ ผมไปแล้วบึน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 
เย้เย้
ครับตอนนี้นะครับเราก็มาถึงนะครับสถานที่แล้วนะครับ เนื่องจากที่จอดรถเนี่ยอยู่ข้างบนนะครับ แต่ว่าที่พักของเราเนี่ย จะอยู่ข้างล่างนะครับ อยู่บริเวณ ริมน้ำเลยนะครับผมครับของก็เยอะพอสมควรนะครับ นี่ขนไปแล้วประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
นี่เราโหบเหมือนกันนะเนี่ย
ฮะ
โหบเหมือนกัน
โหบเหมือนกัน หลายรอบแล้วนะฮะ อากาศร้อนได้ที่นะครับขนของแล้วด้วยเดี๋ยวน่าจะได้ต้องลงน้ำนะครับ อุปกรณ์แคมป์เราเยอะมากนะครับ คืนนี้เรากางเต็นท์นะครับ ไม่ได้นอน บ้านพักอะไรแต่อย่างใดนะครับ
โคตรหนักเลย
โอ้
น้องไม้เป็นไงครับน้องไม้บอกที่เมื่อกี้มีอะไร
น้องไม้น้องไม้สบายครับ
ดูสัมภาระของเรานะครับ เยอะมาก พิธีเป็นไงฮะ
เหนื่อยครับ
ฮะ
เหนื่อยครับ
มีอะไรบ้างครับ เมื่อกี้เดินมาเจออะไรบ้างฮะ
เมื่อกี้เรือคว่ำครับ ต่อหน้าต่อตา
เจอเรือคว่ำ มีการล่องแก่งนะครับนี่ครับ โอ้โห
ตอนนี้กำลังทำอะไรคะ
ตอนนี้กำลัง ผูกเปลครับ
ผูกเปล
สายเปลครับเป็นผู้ชายสายเปล ก็เลยต้องผูกเปลครับ
test test
เช็ดแรงๆครับไม่แบบนั้นแหละแบบนั้นแหละครับถูกแล้วครับสองชั้น
ดูได้ค่ะ
อ่านอนดูครับนอนดูครับ นอนเลยครับนอนเลย เตี้ยไปไหมครับ
รู้สึกว่าตูดจะโดนหินซะหน่อย
อ้าวสูงอีกนิดนะครับโอเคครับเดี๋ยวมาแก้ใหม่ครับ นี่ครับ ได้เลยฮะ หลังจากที่ใช้เวลาในการ สร้างที่อยู่นะครับสร้างเต็นท์ผูกเต็นท์อะไรต่างๆเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูสถานที่กันนะครับว่าหลังจากที่ เราดำเนินการ จัดสถานที่กันแล้วนะครับเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับบรรยากาศนะครับอ่ามาดูกันเลย นี่ครับ ที่พักของเรานะครับที่เต็นท์เราจะอยู่ในสุดนะครับผมแล้วก็ อ่าตรงนี้ครับเป็นห้องน้ำนะครับห้องน้ำเคลื่อนที่ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น เต็นท์ส่วนกลางนะครับ อ่าเป็นเต็นท์ส่วนกลางสำหรับ ใช้นั่งพักผ่อนหย่อนใจแล้วก็ อ่าใช้ประกอบอาหารนะครับเต็นท์อีกเต็นท์หนึ่งนะครับของทีมงานของเรานะครับผม อ่าเป็นไงกันบ้างสนุกไหมครับ
สนุกเป็นไงบอกนี้สนุกไหม
ยอยสนุกไหม
น้ำเป็นยังไงบอกพ่อ
สนุกไหมสนุกน้ำเย็น
น้ำเย็นมากเลยเหรอ
ใช่
โอ้โห
ไหนไหนว่ายน้ำยังไงว่ายตีขา
นี่ครับ
ต้องบอกด้วยน้ำแดงมากเลย
ยังไง โอ้ยนั่นนี่อย่าถีบพี่อ๋อพ่อตีขายังไงตีขายังไง
น้ำแรงมากเลย
โอ้ยพี่
โอ้โห
เออเสื้อกันไป
อ่าโอเคนะครับเดี๋ยวผมก็คิดว่าน่าจะลงน้ำได้แล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้
ไม่ได้ขโมยเดี๋ยวป้าให้หา
เหงื่อออกทั้งตัวเลยนะครับร้อนมากเดี๋ยวมาลงน้ำกับทุกๆคนกันเลยดีกว่าครับ
มองหน้ามองหน้าดูเด็ก อ๋อจับผม
อ่ะอ่ะหันหันหันมองเบสหน่อยอ่ะนี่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 
โอ้โห
เอ๋ วันนี้นะครับเราอยู่ที่เกาะกลางทะเลนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็คือแบบเป็นป่านะครับ ตรงนั้นก็มีลำคลอง แล้วก็ตรงมีน้ำตก แล้วก็มีที่กางเต็นท์ครับ แล้วก็มีเพื่อนเพื่อน
ไหนเพื่อนๆอยู่ไหน
ไปตรงนั้นกันแล้วอะ
เมื่อกี้ทาแป้งตางูเป็นไงบ้าง
เย็นสบายครับฝึกกรีดด้วยครับ
โอ้โหสบายเลย
แล้วเสร็จแล้วเราจะพาไปดูที่เต็นท์นะครับ นี่ครับเป็นที่
โอ้โหที่นอนเรามีน้ำลอดข้างใต้ด้วย
ใช่ครับ ไปกัน ไปไปขอยักษ์ถอยหลัง โอ้ย
<laughs> ตกน้ำ
สุดนะ
นี่ระมัดระวังแล้วเหรอ เอาลงไป นี่ขนาดระมัดระวังแล้วนะครับ
นี่ครับมีเต็นท์
ฮะ
เต็นท์ครับ
ใครมีคนอยู่ไหมไม่มีนี่
เต็นท์
อะไรครับ
โถส้วม
โอ้ยไหนสาธิตครับใช้ยังไงครับเนี่ย
เปิดฝา
เปิดฝาแล้วก็เป็นไงครับ
แล้วก็เอาอันนี้ออก
อันนี้ออกครับแล้วก็ปิดฝาใช่ไหมครับฝาที่ลองนั่งอันกลาง เปิดไมค์เปิดไมค์ อ่าแล้วนั่งเลยครับนั่งสาธิตนั่งครับ
อย่างนี้ครับ
อ่า
โอ้ไฟ
นั่งชิลใช่ไหมครับ
เบนกำลังทำไอ้นี่
เอาไฟแบบ limited limited ไม่เคยเห็นตะเกียงแบบนี้เลยอะ
เนี่ย จะพังอีกหรือเปล่า มีสองไส้คุณมีโอกาสแค่สองครั้ง
มาแล้ว
สวยสว
โอ้ แดดมาเลย
ย ติดแล้วนะครับ
วางไว้ก่อน
จุดก่อนไหมอ่ะยังสว่างอยู่เลย
เอาละครับตอนนี้เราก็อยู่ในเต็นท์กันนะครับมาจัดที่นอนนะครับบรรยากาศในเต็นท์เป็นไงบ้างครับ
ครับ ครับ นี่ครับถ่ายคนนี้ด้วยครับ
บรรยากาศเราสบายๆนะครับนุ่นแม่มาปางอยู่ข้างนอกนะครับนี่มีพัดลมมีไฟเรียบร้อยนะครับผม
เดี๋ยวผมขอนี่ครับ
อะไรครับ
นี่ครับบรรยากาศ
อ่านี่บรรยากาศนอกหน้าต่างนะครับของเราหน้าต่างให้ดูแล้วกันครับนี่ครับบรรยากาศหน้าต่างของเรานะครับนี่
นี่ครับบรรยากาศ
บรรยากาศสบายมาก
ครับ ครับ
ครับตอนนี้เราก็กำลัง กินชาบูกันนะครับ บรรยากาศแบบว่ามืดๆครึมๆนะครับ
สวัสดีครับตอนนี้เราจะมานอนครับ
อ่ะ เรานอนที่ไหนครับวันนี้
ในเต็นท์
นอนในเต็นท์นะครับผมอ่า เตรียมที่นอนที่หลับที่นอนกันไปแล้วนะครับผม อาบน้ำแล้วก็ทาแป้งนะครับทาแป้งเย็น
เต็นท์
วันนี้เราใช้แป้งเย็นอะไรครับ ดูครับโชว์หนะครับ แป้งเย็นตางูนะครับผมอ่า
โฆษณาไปด้วยในตัว
แก้ผดผื่นคันนะครับแล้วก็หลับสบายนะครับผมอ่าโอเค นะครับเดี๋ยวเราเข้านอนแล้วนะครับเดี๋ยวก่อนนอนเราต้องทำอะไรครับ
บ๊ายบาย สวดมนต์
อ่าไหว้พระสวดมนต์นะครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยเจอกันครับผมบ๊ายบายเดี๋ยวเราปิดไฟก่อนเลย
ครับ
ปิดไฟปิดไฟปิดไฟ
ปิด
ปึ๊บ
ปุ๊บ
ปึ๊บ
ปุ๊บ
สวัสดีครับ อันนี้ก็เช้าแล้วนะครับผม
จากมาปา
เนื่องจากว่า เมื่อสักครู่นี้นะครับมีฝนตกลงมานะครับแล้วก็น้ำเข้าเต็นท์เราก็เลยตอนนี้เก็บเต็นท์แล้วนะครับผม มีปัญหาเต็นท์เดียวนะครับก็คือเต็นท์ของเรานะครับส่วนเต็นท์อื่นๆนะครับตอนนี้ก็ ยังปกติกันอยู่นะครับ แล้วก็ตอนนี้เราก็กำลังจะกินอาหารเช้ากันนะครับ ไหนชัวอาหารเช้าหน่อยครับ นี่ครับอาหารเช้านะครับ ใส่กระปุกมาครับ เป็นข้าวเหนียวไก่ครับเหนียวไก่เหนียวไก่ อ่ามีมะม่วงนะครับผม
อาหารเช้าของไหมของไหมกับของอัญญา
อ่า
อย่ากระโดดอย่ากระโดดเดี๋ยวไม้หักไม่เอา
ตอนนี้กำลังทอดเฟรนช์ฟรายนะครับ ไว้ให้เด็กๆกินนะครับ
ปีกไก่ปีกไก่
ปีกไก่ทอดนะครับ
เข็มแน่เลยแหละเพราะหมักเกลือไว้ไอ้หมักน้ำปลาไว้
ปีกไก่ทอดน้ำปลานะครับ
บ้านเอาอย่างมัด
นะครับ โกโก้ร้อนนะครับอืม ได้บรรยากาศมาก
ทางเลี้ยวก่อน ทางไปเลยที่ไปได้แค่ถึงนั้นเพราะว่า
ไข่ต้ม
ไข่ต้มเอาไหม ไข่คั่วไข่คั่ว
ไข่
เอาละครับตอนนี้เราก็จะกลับบ้านกันแล้วนะครับเก็บของเสร็จแล้วนะครับตอนนี้ก็ กำลังจะถ่ายรูปที่ระลึกกันนะครับเร็วครับถ่ายรูปเร็วๆ บางทีสนุกไหมครับ
สนุก แล้วทานทานไปทางลุงเด้งทานไปทางลุงเด้ง
น้องไม้สนุกไหม
สนุกไหม
ของใครก็ไม่รู้
โอ้โหพี่ทามตัวอะไรเนี่ย เย้
หนึ่งสองสาม
โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับ
นำไปเลยนำไปเลยเดี๋ยวเดี๋ยวตามไป
ก็คิดว่าทริปนี้ก็นะครับสนุกสนานกันทั้งเด็กและก็ผู้ใหญ่นะครับ วันนี้ไปก่อนครับบ๊ายบาย